ไฮไลท์บันเทิง สวัสดีค่ะคุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิง สัปดาห์นี้เป็นคิวของนักร้องหน้าหวานเสียงสวย อิ้งค์วรันธรหรือคุมอิงขวัญใจหนุ่มๆนั่นเอง ต้องบอกว่าเทปเนี้ยแฟนคลับแน่นสตูจริงๆค่ะ คุณผู้ดู จะสนุกขนาดไหนไปส่องกันเลยค่ะ
ต้องเคลียร์แค่ไหนต้องชัดอีกแค่ไหนถึงจะรู้ ชอบอยู่คนเดียวมันหมายถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่เก็ตยังไงก็เธอนั่นแหละแค่เออนั่นแหละฉันชอบแต่แค่คนเดียว
สวัสดีคุณอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้ว มาทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
แต่ก็ยังไม่หายคิดถึงนะยังคิดถึงคุณอิงตลอดเวลา
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาวันนี้มาเยือนในรายการ I Can See Your Voice Thailand ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ จะบอกว่าแบบดูรายการนี้มาตลอดตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยซีซั่นแรก ๆ เลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแฟนๆเนี่ยถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเหมือนแบบอยากให้อิงมาออกรายการนี้สักทีแล้วเหมือนตอนนี้เขาเปิดซีซั่นใหม่แล้วเราแบบก็ติดต่อมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องมาแล้ว
ต้องเคลียร์คิวงานนี้เลย
ใช่ ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกเลยมันจะมีความรู้สึกต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างที่จะมาเยือนในรายการนี้
เอาจริงๆนะ คือรู้สึกว่าแบบมันคาดเดายาก เลยคิดว่าจะปล่อยใจ
ปล่อยใจปล่อยจอย แต่วันนี้นอกจากแบบว่าเราสายสืบเราน้องปริศนายังมีเหล่าแฟนคลับให้กำลังใจอิงด้วย
ใช่เมื่อกี้แบบว่าเจอกันข้างล่างแล้วอิงยังไม่แต่งหน้า เดินผ่านแฟนคลับแฟนคลับทุกคนคือแบบไม่งง
งง
แล้วก็เลยบอกว่าหันไปบอกว่า อิงเองสวัสดีค่ะเขาแบบ ไม่รู้ว่าเป็นอิง
ต้องกลายเป็นแนะนำตัวให้กับแฟนคลับ
ใช่เลยแบบว่าอุ๊ยทุกคนอ๋อลืมไปเรายังไม่ได้เขียนคิ้วแฟนคลับก็เลยแบบว่าเหมือนงงๆว่าแบบเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินเข้าไปเราแต่งหน้าแล้วแฟนคลับรู้แล้วจำได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหตื่นเต้นเลยวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
จะได้ไปเจอคุณอิง
ตื่นเต้นมาก
I can
See Your Voice
Thailand I Can See Your Voice Thailand วันนี้ใส่เสื้อมาเลยนะ
ใช่ ใช่ อยากมาดูแค่คุมอิงเท่านั้นครับ
ก็คือมาเป็นกำลังใจให้
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้สึกดีมากครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เจอกันอ่ะเกือบ 3 ปีเนาะที่แบบ I Can See ไม่มีแบบไม่ได้อยู่ในหน้าจอของ Workpoint อย่างเงี้ยครับ
คือต้องติดตามเลยเพราะว่าเรียกได้ว่ารายการเราเป็นรายการซอฟต์พาวเวอร์ของเด็กรุ่นใหม่ของ generation นี้เลย โซฟายังตัวนี้เลยพูดทำไมเนี่ย
เราก็รู้สึกสงสารอิงเป็นพิเศษนะคะที่ต้องมาเจอกับพวกเรานะคะ
ตัดเอาภาษาอะไร
ใช่
เอาไปแหละคงเลียวอีกแล้วนะ เอาเป็นว่าแค่เนี้ยยังสนุกแต่จริงๆ นอกจากคุณอิงแล้วเนี่ย ยังมีแบบเหล่าบรรดาซุปตาร์นักร้องที่อยู่ในวงการ T-Pop ทั้งหมด
เยอะแยะมากมาย
แบบหลักร้อยล้านแบบวิวก็มาแบบเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามนะครับ I Can See Your Voice Thailand T-Pop นะครับ